เฮ้ย YouTube กูเป็นอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวไม่ใช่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  ไม่ใช่ โอเค ประทานอภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับนาย Omekung Gamer นี้นะครับ เราก็จะมา โปรโมทให้ คุณ polo dd นะครับ <laughs> กูอ่านชื่อไม่ออกเหมือนกัน โอเค polo dd นะครับเขาเพิ่งโปรโมทให้ผม ผมก็โปรโมทให้เขาคืนนะครับ โอเคเปล่า โอเคเนาะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe เขาเยอะๆนะครับ ถึงสมาชิกกูจะมีแค่7ก็ตามที คงจะไม่มีใครมาดูหรอกแต่กูขอจริงๆนะเนี่ย อะไร ใครเนี่ยนอปปี้ตอบกับความคิดเห็นใน Android Anime อะไรวะ ไม่รู้เรื่อง โอเค ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู โอเค อย่าลืมมากดไลค์ subscribe กันเยอะๆด้วยล่ะ เขาทำ intro ให้ผมด้วยนะครับ ไม่เข้าใจดีจริงๆ เขาบอกเขาจะโปรโมทเขาโปรโมทให้เลยครับ โอเค อย่าลืมไปโปรโมทให้เขาด้วยนะโอ๊ย อย่าลืม กดไลค์ subscribe เขาเยอะๆนะครับ แค่นี้นะครับเย้ บ๊ายบายนะครับ